อัปเดตพริกช่อระกาอีกคือเก่าพี่น้องจ๋าสวัสดีเช้าวันที่สี่ธันวาเด้อ พามาเบิ่งพี่น้องจ๋าเป็นตาสะอ่อนบ่สำหรับบักพริก นี่มันจะออกเป็นช่อแบบนี้เด้อ ออกเป็นช่อแบบนี้นะคะ อาการของดอกอาการของหน่วยเพิ่นนี่ จะออกเป็นช่อเป็นช่อเป็นตะเก็บง่ายเนาะพี่น้องจ๋าปลูกในพื้นที่ประหยัดได้นะคะปลูกในถุงปลูกแบบนี้ปลูกในเข่งปลูกในกระถางนี่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือปลูกในถุงปลูกขนาดแปดคูณสิบห้านะคะ อาจสิบ่สมบูรณ์เป็นหยังคือวางสันเพราะว่าถุงปลูกมันหน่อยพี่น้องจ๋าถ้าเราปลูกใส่ถุงปลูกที่ใหญ่กว่านี้เข่งใหญ่กว่านี้กระถางใหญ่กว่านี้ก็สิเอิ้นว่าอันหาอาหารได้เก่งกว่านี้เนาะ นี่สำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นรอคอยต้นกล้ากะกดใจกดติดตามไว้ก่อนพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้คือมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะกดใจกดติดตามไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วสิแจ้งพี่แจ้งน้องให้ทราบกันทั่วหน้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ชมต้น